โอเค ถ้าอยากกินต้องเจาะให้ได้ เจาะ เจาะ เขาเรียกว่าหลอด พูดสิคะ หลอด หลอด หลอดต้องเจาะ รู้ไหมเจาะยังไง เจาะอย่างนี้ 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 เจาะได้ไหมคะ challenge สุดท้ายแล้ว กัมบาเดกัมบาเดกัมบาเดตรงรูนี้ รูนี้ รูนี้ ต้องเจาะนะคะ เจาะ 1 2 3 เย้ เย้ เก่งมากครับ โอ้โห เก่งมากค่ะ mission clear ค่ะ
เพราะประตูสู่การเรียนรู้ของลูก เริ่มจากการที่เราเปิดโอกาสให้เขาได้ลองทำ นอกจากนี้แม่ยังให้ความสำคัญกับนมกล่องแรกที่เลือกเสริมให้เอเดรียน S26 Gold Pro UHT สูตรนม UHT ที่ดีที่สุด ผสมแอลฟาสฟิงโกไมอีลิน DHA Omega 369 วิตามินซีและวิตามิน
มี โอ
B6 มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันแคลเซียม
มี แคล
มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรง สารอาหารถูกใจแม่ รสชาติอร่อยถูกใจลูก เติมเต็มโภชนาการให้ลูกพร้อมเรียนรู้ได้ทุกวัน 12 12 นี้โปรดีกดเลย